เอาละครับคุณผู้ฟังกลุ่มลับเขมรลูกคือเมื่อร่างทหารกลายเป็นภาพ AI แต่แม่รอติดต่อลูกทหารไม่ได้รอเกอร์งานนี้ฮุนเซนปิดข่าวไม่อยู่แล้วครับรัฐบาลพนมเปนพยายามปิดข่าวแต่กลุ่มลับในเทเลกรมกำลังเดือดพล่านและอีกเรื่องที่สมรังสีออกมาแฉให้ชาวกัมพูชาได้รับรู้กันว่าไทยเรายึดดินแดนได้เกือบทั้งหมดลุกกระแสชาวเขมรแต่สมรังสีก็ไม่วายฟ้องศาล ICC เรียกได้ว่าสมรังสีนี่ก็ไม่แพ้ฮุนเซนเลยล่ะครับมาเข้าเรื่องกันเลยครับสงคราม21วันที่ผ่านมาช่วงวันที่8 ถึง27ธันวาคมปี2568ที่ชายแดนไทยกัมพูชาเดือดระอุมีการปะทะกันหนักหน่วงแต่สุดท้ายก็มีข้อตกลงหยุดยิงออกมาเมื่อวันที่27ธันวาคมเวลาเที่ยงตรงซึ่งดูเหมือนจะจบสวยใช่ไหมมีการปล่อยตัวทหาร18นายกลับบ้านมีการจัดงานต้อนรับใหญ่โตแต่ในขณะที่สื่อเขมรฉายภาพความสุขวีรบุรุษกลับบ้านอีกมุมหนึ่งในโลกออนไลน์มันคือหนังคนละม้วนเลยเป็นยังไงคะขอขอบคุณข้อมูลจากเพจคัดข่าวครับเขาบอกว่ามีเพจข่าวใต้ดินและกลุ่มคนในเขมรเขาออกมาแฉว่าไอภาพศพ อารเกลื่อนทุ่งที่เห็นวนะ่นเน็ตรัฐบาลบอกว่าเป็นภาพ AI แต่แม่แม่ที่รอลูกชายโทรกลับบ้านกลับติดต่อไม่ได้เลยหายไปทั้งกองร้อยมันก็เลยเกิดคําถามว่าตกลงลูกชั้นตายจริงหรือแค่ไ่ายคอมพิวเตอร์หายไปแถมยังมีเรื่องกลิ่นเหม็นเน่าเรื่องฝูงแร้มบินว่อนที่ชาวบ้านฝั่งไทยเราเห็นกันเจ,จ่าะอีกนี่แหละคือประเด็นทุ่งสังหาร2025จิตใจฮุนเซนนี่สุดจริงครับล่าบอกแม่ที่กําลังร้องไห้ว่า ภาพศพลูกใช้เกลื่อนทุ่งเป็นแค่ภาพ AI ทั้งที่ความจริงลูกเขาหายเงียบไปกันทั้งกองร้อย uh huh. คำถามนี้สะเทือนใจทีเดียวต้องบอกว่าคุณเซนตอนนี้หลังชนฝาคือถ้าเขายอมรับว่าใช่ทหารเราตายเกลื่อนป่าแผนการรบเราล้มเหลวรัฐบาลพังทันทีการใช้คำว่า AI หรือภาพปลอม มันเป็นเหมือนเกราะป้องกันตัวที่ง่ายที่สุดในยุคนี้ใครๆก็อ้างได้ว่าอ๋อนี่มันเฟคิวส์เพื่ออะไรเพื่อซื้อเวลาได้ครับซื้อเวลาเพื่อให้คนลืมหระคะใช่ครับและเพื่อรักษาหน้าตาของกองทับด้วยลองนึกภาพดูนะถ้าแม่แม่รู้ว่าลูกตายจริงจะเกิดการประท้วงจะเกิดความโกลาหลแต่ถ้าบอกว่าใจเย็นๆนั่นภาพปลอมลูกคุณอาจจะแค่แบตหมดหรือหลบภัยอยู่มันลดอุณหภูมิความเดือดดาลได้ชั่วคราวแต่มันเป็นการแก้ปัญหาที่เลือดเย็นมากการที่ลูกโทรไม่ติดพร้อมกันทั้งกองร้อยมันไม ในทางทหารมันแปลได้อย่างเดียวคือละลายทั้งหน่วยแต่ฮุนเซนเลือกที่จะขังความจริงไว้ในกรงขังที่ชื่อว่า AI เพื่อให้เก้าอี้ตัวเองยังตั้งอยู่ได้คนเป็นแม่คงจุกอกหน้าดูเลยนะคะเจอเรื่องแบบนี้ใช่ไหมล่ะครับส่วนเรื่องการจัดงานเชื่อชูเกียรติวีรบุรุษ18นายอย่างยิ่งใหญ่เนี่ย ต้องบอกแบบนี้ว่าเป็นเพียงฉากบางหน้าเพื่อกลบกลิ่นศพของทหารเกณฑ์อีกนับร้อยที่ถูกทิ้งให้เน่าเปื่อยกลางป่าคือในทางจิตวิทยาเนี่ยเวลาคนเราทำของหายร้อยชิ้นแต่หาเจอ18ชิ้นเราจะทำยังไงให้คนไม่ด่าเราก็ต้องจัดงานฉลองใหญ่โตให้กับ18ชิ้นที่หาเจอใช่ไหมล่ะครับให้แสงไฟสปอตไลท์มันส่งไปที่วีรบุรุษ18นายนี้ให้ภาพการกอดกันการร้องไห้ได้วยความดีใจกลบเรื่องของคนอีกเป็นร้อยที่ไม่มีโอกาสได้กลับมา <อ>คือเขาต้องการสร้างภาพจาใหม่ว่ารัฐบาลไม่ทิ้งใครเราพาวีรบุรุษกลับบ้านได้แต่ความจริงที่โหดร้ายคือทหารเกณฑ์เด็กๆอีกนับร้อยชีวิตที่ถูกทิ้งไว้ในป่าแถวแถวเนิน500เนิน3ามสหรือแถวช่องอ่านม้าเนี่ยไม่มีใครพูดถึงพวกเขาถูกทาให้เป็นบุคคลสูญหายหรือไม่ก็ถูกนับรวมเป็นว่าภาพ AI ไปซะง,งั้นการจัดงานนี้มันคือมหรสพกลบความตายชัดๆเป็นยุทธวิธีเบียเบ่ยงเบนความสนใจของเขเมรแต่ความจริงมันก็คือความจริงนะคะถูกต้องครับแล้วถ้าหน่วยความมั่นคงเขามั่นใจนักหนาว่า าภาพความสูญเสียเป็นของปลอมฝูงแรงบินวนและกลิ่นเหม็นเน่าที่ชาวบ้านฝั่งไทยสัมผัสได้ซึ่งเทคโนโลยี AI ไม่มีวันสร้างส,างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาได้นี่แหละครับคือจุดตายของข้ออ้างเรื่อง AI เพราะ AI มันสร้างภาพได้สร้างเสียงได้แต่มันสร้างกลิ่นไม่ได้โดยกลิ่นเหม็นเน่าที่ลอยมาตามลมเนี่ยลมมันพัดจากขเขมรมาไทยนะชาวบ้านแถวจันทบุรีตราดหรืออุบลที่อยู่ติดชายแดนเขาได้กลิ่นกันจริงๆและไอ้ฝูงแรงของอีกาที่บินวนเนี่ย สัตว์พวกนี้มันมีสัญชาตญาณคือมันบินวนเหนือซากศพที่กำลังเน่าดันเองแล้วรัฐบาลเขาตอบเรื่องนี้ยังไงคะโอ้โหเขาไม่ตอบเขาเลือกที่จะเงียบกริบในประเด็นนี้หรือไม่ก็อาจจะอ้างข้างๆคูๆว่าเป็นกลิ่นซากสัตว์ป่าตายหรือกลิ่นขยะแต่ในความเป็นจริงรายงานจากพื้นที่บอกว่ากลิ่นมันรุนแรงและเป็นวงกว้างมากซึ่งมันสอดคล้องกับข่าวลือในติก๊กตอกฝั่งล้วนที่บอกว่ามีการปล่อยให้ศพหายไปกับป่าเพื่อคุมตัวเลขความสูญเสียมันเป็นวิธีอำพรางศพแบบธรรมชาติที่ทท่่โหหดดดรรรร้้าาาายยยยยสสุคืออออปปลลใธมชติจักไเง แล้วค่อยมาบอกที่หลังว่าหาไม่เจอต้องบอกว่าอมมาเหตจริงๆครับน่ากลัวมากค่ะใช่ครับส่วนเรื่องความแค้นในกลุ่มลับเทเลกราที่จะกลายเป็นระเบิดเวลาลูกใหม่ที่รุนแรง จนทาให้เก้าอี้หุ่นเซนสันคลอนจากการลุกคือของครอบครัวทหารที่ถูกปิดหูปิดตาต้องบอกว่าเป็นไปได้สูงมากว่านี่คือสิ่งที่น่ากลัวมากเพราะในกลุ่มเทเลกราムอย่างกลุ่ม The missing 2025ิหหรือกลุ่มของนายพันพนาเนี่ยมันคือศูนย์รวมความจริงที่รัฐคุมไม่ได้ที่พ่อแม่พี่น้องเขาส่งรูปศพที่รัฐบอกว่าปลอมมาเทียบกับรูปลูกหลานตัวเองแล้วมันตรงกันซึ่งความเจ็บปวดมันจะเปลี่ยนเป็นความแค้นคือตอนแรกมันจะระเบิดในใจก่อนครับแล้วพอสะสมมากๆม,มันจะระเบิดออกมาเป็นการดื้อแพง่งทาหาร ที่สุดคือความเสื่อมศรัทธาเมื่อคนเลิกเชื่อรัฐบาลสันติภาพที่สร้างด้วยการปิดปากมันจะพังลงมายิ่งถ้ากลุ่มฝ่ายค้านอย่างนายสมรังสีเข้ามาผสมโรงผมบอกเลยว่าเก้าอี้หุ่นเซนที่ว่าแข็งแกร่งก็อาจจะขาหักได้เพราะน้ําตาแม่แม่นี่แหละซึ่งมันคือระเบิดเวลาที่ถอดสลักแล้วรอแค่เวลาตูมเท่านั้นเองครับก็จริงนะคะแล้วต้องบอกว่ารัฐบาลเขมรเขาเลือกทิ้งหัวอกคนเป็นแม่และเลือกหน้าตาตัวเองเลือกความอยู่รอดของระบบอํานาจมากกว่าหัวใจของประชาชนการที่ปล่อยให้ผู้เป็นแม่รอเกอร์ ปล่อยให้ศพเน่าเปื่อยโดยไม่เก็บกู้เพียงเพราะไม่อยากให้ตัวเลขผู้เสียชีวิตมันพุ่งสูงจนดูว่าแพ้สงครามมันคือการกระทําที่เลือดเย็นที่สุดเขาเลือกที่จะให้คนเป็นแม่ร้องไห้ดีกว่าตัวเองต้องก้มหัวยอมรับความจริงบนเวทีแถลงข่าวนี่คือสัจธรรมของอำนาจนิยมขเขมรที่ชาตินิยมบังตาจนมองไม่เห็นความเป็นคนแล้วตัวเลขฐานขเขมรที่เสียชีวิตจากการประทะที่ผ่านมาคาดว่ากี่พันคนคะ ถ้าเอาตัวเลขทางการนะรัฐบาลเขาบอกว่าเสียน้อยมากหรือแทบจะไม่มีมีแค่หลักสิบต้นๆที่ยอมรับแต่ถ้าเอาตัวเลขไม่เป็นทางการที่นักวิเคราะห์ประเมินจากความรุนแรงของอาวุธทั้งปืนใหญ่ทั้งการทิ้งระเบิดของ F16 ของไทยเราและระยะเวลาปะทะที่ยาวนานเกือบ20วันเนี่ยตัวเลขผู้เสียชีวิตและสูญหาย น่าจะแตะหลักหลายร้อยจนถึงเกือบพันได้เลยไม่ถึงขนาดหลายพันคนหรอกครับเพราะทหารเขาก็หนีเข้าป่าเกง่งแต่หลักร้อยปลายๆเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมากโดยเฉพาะในจุดที่โดนถล่มหนักๆอย่างตาเมือนทมและตาควายที่เงียบหายไปทั้งกองร้อยนั่นคือตัวเลขจริงครับอท uh huh. ีนี้เรามาเรื่องสันติภาพจอมปลอมกันบ้างครับผมว่าเรื่องนี้ก็ดราม่าไม่แพ้กันเพราะมันเกี่ยวกับผืนแผ่นดินเพราะขณะที่รัฐบาลตระกูลหุนพยายามปิดข่าวผสมรังสีกับแฉว่าปราสาทตาเมือนทมตาควาย และพื้นที่ยุทธศาสตร์กว่า16จุดตกอยู่ในวงล้อมลวดหนามของไทยไปแล้วสรุปแล้วถ้ามองในมุมของนายสมรังสีเขาชี้หน้าด่าเลยว่าเนี่ยนี่คือการขายชาติแบบเนียนเนยนเพราะอะไรเพราะในข้อตกลงหยุดยิง16ข้อเนี่ยมันระบุว่าให้กองกําลังหยุดอยู่ณนะที่ตั้งปัจจุบัน แล้วปัจจุบันฐานชายเรายืนอยู่ไหนล่ะเราก็ยืนอยู่หน้าบ้านเขาเรายืนล้อมปราสาทตาเมื่อนทมปราสาทตาควายไว้หมดแล้วไงล่ะครับค่ะและไอาการเซ็นสัญญาว่าโอเคหยุดตรงนี้ห้ามขยับก็เท่ากับยอมรับไกล,กลในทางปฏิบัติเหมือนเขาเสียดินแดนชั่วคราวที่อาจกลายเป็นถาวรแต่รัฐบาลเขาต้องบอกว่ารักษาเกียรติเพราะอย่างน้อยก็ได้ทหารคืนมา18คนและหยุดไม่ให้โดนถล่มไปมากกว่านี้แต่การที่ชาวบ้านโอดครวนว่ากลับเข้าบ้านไม่ได้เพราะติดรัวทหารไทยเป็นหลักฐานชั้นดีที่สมรังสีใช้ตบหน้าหุนเซนว่าเสียดินนแแดถาววรไปล้อ เพราะโฆษณาชวนเชื่อมันสร้างภาพได้แต่มันสร้างรัวลวดหนามไม่ได้รัวลวดหนามที่ชาวบ้านเจอเนี่ยมันของจริงจับแล้วเจ็บจริงเข้าบ้านไม่ได้จริงนี่ชัดเจนที่สุดว่าพื้นที่ตรงนั้นไทยคุมอยู่การที่สมรังสีหยิบเรื่องนี้มาพูดมันไม่ใช่แค่การใส่ร้ายแต่มันคือการเอาความจริงที่เจ็บปวดของชาวบ้านมาขยายแผลให้รัฐบาลเขมรนเลือดสาดถ้าไม่เสียดินดานจริงทำไมชาวบ้านกลับไปที่ตัวเองไม่ได้ล่ะนั่นเพราะคําตอบมันอยู่ในตัวอยู่แล้วครับชัดเจนเลยค่ะ ส่วนเรื่องที่รัฐบาลกัมพูชาเอกราช23ตุลาคมของสมรังสีจะเอาสถานะอะไรไปฟ้องสารอาญาระหว่างประเทศหรือ ICC ในเมื่อเป็นเพียงกลุ่มต่อต้านรัฐบาลเนี่ยครับอันนี้ต้องมองเกมให้ขาดเพราะมันคือเกมการเมือง90%เพราะในทางกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยคนที่จะฟ้อง ICC ได้ต้องเป็นรัฐหรือไม่ก็ต้องให้คณะมนตรีความมั่นคง UN ส่งเรื่องไปส่วนกลุ่มของสมรังสีเป็นแค่รัฐบาลพลัดถิน่นหรือกลุ่มฝ่ายค้านที่ตั้งขึ้นมาเองในฝรั่งเศสไม่มีสถานะเป็นรัฐตามกฎหมายจะเดินดุ่มๆไปฟ้องสาลโลกเนี่ยาา่่รรัับบฟ้องงๆค แต่ว่าที่เขาทำเนี่ยต้องบอกว่าก็เพื่อสร้างกระแสเพื่อประจานร,รัฐบาลฮุนมาเนตในเวทีโลกเพื่อบอกชาวโลกว่าเฮ้ยรัฐบาลนี้มันเถื่อนนะมันทิ้งทหารนะเป็นการใช้ความเกลียดชังไทยและเกลียดรัฐบาลตัวเองมาเป็นเชื้อเพลิงในการหาเสียงและเรียกคะแนนสงสารมากกว่าซึ่งผลทางกฎหมายอาจจะน้อยแต่ผลทางจิตวิทยานี่มหาศาลเลยแหละครับก็คือฟ้องเอามันฟ้องเอาแสงวันกันเถอคะค่ะถูกต้องครับประมาทไม่ได้เลยเพราะถ้าเขารวบรวมหลักฐานเรื่องการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หรืออาชญากรรมต่อมนุษยชาติได้แน่นพอ อายการสารโลกอาจจะสนใจรับไว้พิจารณาเป็นข้อมูลก็ได้และสมรังสีอ้างว่าจะฟ้องเรียกค่าเสียหายเรื่องวัดและโครงสร้างพื้นฐานที่ถูกทำลายหลักฐานที่มีคืออะไรคะในเมื่อเขาไม่ได้อยู่ในพื้นที่จริงจะมีน้ำหนักพอให้สารโลกเชื่อถือมากกว่ารายงานของกองทัพไทยหรอคะนี่แหละจุดอ่อนของฝ่ายค้านหลักฐานเขาคือคลิปจากมือถือชาวบ้านคือคำบอกเล่าใน Facebook คือรูปถ่ายที่แชร์กันในไลน์ถามว่าสารโลกจะเชื่อไหมต้องบอกว่ายากครับเมื่อเทียบกับกองทัพไทยที่มีทั้งภาพถ่ายดาวเทียม มีบันทึกการบินมีรายงานผู้สังเกตการที่ดูเป็นทางการกว่าน้ำหนักมันต่างกันเยอะสมรังสีเหมือนทนายที่ไม่มีพยานวัตถุมีแต่พยานบอกเล่าสารเขาฟังหูไว้หูแน่นอนแต่อย่างที่บอกเป้าหมายเขาอาจจะไม่ใช่ชนะคดีแต่คือการกวนน้ำให้ขุนให้รัฐบาลพนมเปญอยู่ไม่เป็นสุขมากกว่าสุดท้ายค่ะ คือทำไมมิรประเทศอย่างจีนและเวียดนามถึงเพิกเฉยปล่อยให้ไทยยึดครองพื้นที่โดยไม่สนับสนุนให้คุณเซนยื่นฟ้องศาลโลกตั้งแต่แรกคะคำตอบง่ายๆเลยครับคือผลประโยชน์จีนกับเวียดนามเขาฉลาดเขาไม่เอาตัวเข้ามาเปลืองตัวกับเรื่องขัดแย้งชายแดนเล็กๆน้อยๆแบบนี้หรอกจีนเนะี่ยเขาอยากค้าขายเขาอยากสร้างรถไฟสร้างถนนผ่านไทยลงไปมาเลเซียสิงคโปร์ข้ามัวแต่มานหนุนขเขมรรบกับไทยโครงการหมื่นล้านแสนล้านเขาชะง,งักหมดสิ เขาเลยเลือกที่จะหลับตาข้างหนึ่งปล่อยให้ไทยตบเด็กดื้อสั่งสอนนิดหน่อยพอหอมปากหอมคอ,อส่วนเวียดนามเขาก็ระแวงเขมรนอยู่แล้วที่ไปสีกับจีนเกินหน้าเกินตาการที่เขมรนโดนไทยทุบซะบ้างเวียดนามอาจจะแอบยิ้มมุมปากด้วยซ้ําประมาณว่าเห็นไหมถ้าไม่มีพี่เวียดนามเองก็ไม่รอดสรุปคือมหาอำนาจเขาไม่มองว่าเรื่องนี้คุ้มที่จะแลกเขาปล่อยให้ฮุนเซนแก้ปัญหาเองจะเสียดินแดนนิดหน่อยแลกกับเสถียรภาพในภูมิภาคเขาก็ยอม นี่แหละความโหดร้ายของการเมืองระหว่างประเทศอย่าลืมติดตามข่าวสารและเป็นหูตาให้กันนะครับกดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไปสวัสดีครับ